สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านครัวเป็ดทิพย์นะครับ น้ำคอกจังหวัดระยอง เดี๋ยวเราไปกินมื้อเที่ยงกัน เยอะแยะมากมายเลยแต่ตามผมไปดูว่ามีอะไรกินกันบ้าง
เนื้อเป็ดล้วนนะคะ เป็นเนื้อเป็ดล้วนๆค่ะ
ที่เห็นลูกชิ้นเนี่ยเป็ดล้วนๆเลย เป็นลูกชิ้นเป็ด นี่เป็นเมนูลวกจิ้ม
ใช่
มาแล้วนี่
โอ้น่ากินน่ะนะจ๊ะสั่งอะไรมา
มีข้าวเผาเป็ดไข่ดาว สองจาน แล้วนี่ เป็นลวกจิ้มลูกชิ้นเป็ด
ฮะ
ลูกชิ้นเป็ดครับ
เอาเป็ดมาทำลูกชิ้น
ถูกต้องเจ้าแรกและเจ้าเดียวในระยอง เกาเหลา
โอ้โหมาเป็นน่องมาเป็นน่องอือหือ ที่สำคัญน้ำซุปนี่สุดยอด
ชิ้นใหญ่ๆครับจานเลยเนี่ย มาก
แบบไม่ต้องปรุงเลยอ่ะอร่อยมากโอ้โหเนี่ยเหรอลูกชิ้นเป็ดนะจอร์ด
ลูกชิ้นเป็ด
อือหือ
ทางร้านบอกว่าเนื้อเป็ดล้วนๆเลยนะครับ
เสิร์ฟแบบลวกจิ้มเนี่ยนะ
ลวกจิ้ม
อือหือ อืม
เป็นไง
เนื้อเนียนเนื้อดีมากเลย
มันแตกต่างกับลูกชิ้นอื่นไหม
อืม ออกรสชาติเลยรู้เลยว่าไม่ใช่หมูไม่ใช่เนื้อ รู้เลยคือทานแล้วออกรสชาติเป็ดเลย
ใครจะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นเกาเหลาได้นะบอกเอาลูกชิ้นเป็ดด้วย
อืม เป็นลวกจิ้มอย่างนี้ก็ดีน้ำจิ้มเจ๊เขาอร่อย
หรือจะสั่งแบบนี้โดยตรงเลยก็เป็นลวกจิ้มแบบนี้
อืม ลูกชิ้นเด้งหนุบหนับหนุบหนับนะจอร์จชิมไหมเอาไหมอืมมามามา
นี่ลูกชิ้นเป็ดนะครับ
อืม
ขอชิมแบบไม่เอาน้ำจิ้มก่อนนะ
ไง สัมผัสหนึบหนับไหม อ่ะฮะ เนื้อดีเหมือนไม่ได้ผสมแป้งเลยอ่ะ
ใช่ นี่ กินแล้วรู้เลยว่าไม่ใช่ลูกชิ้นหมูไม่ใช่ลูกชิ้นไก่
อ่ะฮะรสชาติมันฟ้องเลยอ่ะ
อร่อย ใช่
แล้วสัมผัสมันเหมือนหนึบหนับนะมันเหมือนไม่ได้ใส่แป้งเลยอ่ะ
ใช่หนุบหนับหนุบหนับเลย แล้วก็น้ำจิ้มกินกับผัก อร่อยอ่ะ
อ่ะ เมนูใหม่ทางร้านเขาคิดสร้างสรรค์มา พัฒนาต่อยอด
ต่อยอดจากเนื้อเป็ดจากเกาเหลาเป็ด
อ่ะฮะ อืม
เป็นลูกชิ้นเป็ด
อ่ะฮะ
ซึ่งรู้สึกว่าจะมีร้านเดียวนะตอนนี้นะในระยองนะ
อ่ะฮะ อันนี้คือ signature ใช่ไหมเนี่ย
signature ครับนี่เป็ดเนื้อเป็ดล้วนๆเลย
ของเด็ด
เป็นกระเพราเป็ดนะครับราดข้าว
อือหือ มาทีไรก็ต้องสั่งทุกครั้ง
ไม่เคยพลาดเลย ไปเป็ดคำโนโต อร่อย รสชาติไม่เคยเปลี่ยน ลาวาลงมาอย่างนี้เลย
วันนี้ไม่ได้กินไข่ห่านเหรอ
ไข่ห่านหมด แล้วก็คลุกกับเนื้อเป็ด
อ่าฮะ
ปกติเขามีไข่ห่าน
อ่าฮะแล้วทำไมวันนี้ไม่ได้กินอ่ะ
ทางร้านบอกว่าห่านไข่ไม่ทันขายดี
<laughs> ขายดี
น้าจ๊อดมาลูกค้ามาหาแต่ไข่ห่าน
<laughs> อ่า
อดเองเลยน้าจ๊อดก็ไม่ได้กินไข่ห่าน
อืม อ่าฮะ อืมเป็นไงคะ ไข่แดงเยิ้ม
อีกเมื่อไรจะได้เจาะไข่แดง
ๆอ่ะแฮะอ่ะแฮะอ่ะแฮะป่ะ เดี๋ยวโดนตำรวจจับ
มาก โหนี่
เป็นชิ้นๆเต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเต็มคำนะชิ้นพอดี โห
อิ่ม
หมดเกลี้ยง
อิ่มแล้ว
ไม่มีเหลือ
ใช่ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ดูฟ้องด้วยภาพ
ฟ้องด้วยภาพ แบบนี้นะ
<laughs> มา ตามมากันได้รูป เป็ดทิพย์
ครัวเป็ดทิพย์
ใช่
อยู่น้ำคอก
โอเค
เขตระยองนะครับก่อนถึงบ้านค่าย
วันจันทร์ไม่ต้องมานะ
หยุดทุกวันจันทร์
วันจันทร์เขาปิดแต่นอกนั้นมาได้ทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้า
มาได้ทุกวัน ยก ถึง5 โมงเย็นเอ้ยถึง 3 โมง
ถึง 5 เหรอ
3 โมงกว่าๆหน่อยก็ปิดแล้ว
3 โมงก็ปิดแล้วนะ
เพราะหมดก็ขายดี
ของอร่อยแบบนี้นะ
<laughs>
มาตามกันได้ค่ะ
ตามมาตามมาไม่ได้โม้ฟ้องด้วยภาพดูสิ
อิ่มจริง
ไม่เหลือ
อืม ใครจ่าย
การันตีการันตี
มื้อนี้ใครจ่าย ยันยินยาวปากกระเป๋ายิง
จับกล้องอยู่
<laughs>
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ชุบ หน้าจอจ่าย จบ
ที่ออกอะไรมองไม่ทัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ